วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองทำซาลาเปากันนะคะ นี่เป็นการทำซาลาเปาครั้งแรกของเราเลยนะ ก็ตามขั้นตอนที่เราดูมานะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการเตรียมยีสต์ก่อน วิธีการก็คือเราต้องเตรียมน้ำอุ่น สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็ใช้ถ้วยตวงวัดอย่างนี้นะคะ ตวงให้ได้ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ก็คือประมาณ สองถ้วยตวง อันนี้นะคะ ก็จะได้น้ำอุ่นแบบนี้ วิธีดูว่าน้ำอุ่นใช้ได้ไหมก็คือเอานิ้วจุ่มลงไปถ้าเราทนได้เป็นความร้อนที่เราทนได้ก็คือเป็นน้ำอุ่นที่ใช้ได้ไม่ร้อนและไม่เย็นเกินไปนะ แล้วก็น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัม เราตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ชั่งน้ำหนักนะ เรามีตาชั่ง นี่เราชั่งนะคะ วิธีที่เราชั่งก็คือง่ายๆ เราก็จะใช้กระดาษไขแบบนี้นะคะ วางไปเลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักอะไรเลยนะ แล้วเราก็ตวงน้ำตาลให้ได้ ห้าสิบ กรัม นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ตักไม่นิดเดียวก็ใช้ได้ เราก็เอาน้ำตาลที่เราชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำอุ่น แล้วก็ยีสต์แห้งแบบนี้นะคะ ก็มีขายทั่วไปตามแมคโครโลตัส ร้านเบเกอรี่ อันนี้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ตวงในช้อนตวงอย่างนี้เลย หนึ่งช้อนโต๊ะก็คือให้ปัดปาดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องพูน อ่า ได้แล้วประมาณนี้ นี่นะคะ โอเค ใส่ลงไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คนนะคะ อีกสักพักหนึ่ง แล้วทิ้งไว้สักสิบนาทีเพื่อจะดูว่ายีสต์เรายังทำงานดีอยู่หรือเปล่า ถ้ายีสต์ทำงานเนี่ยผลลัพธ์ก็คือว่ามันจะขึ้นเป็นฟองๆนะคะ แปลว่ายีสต์ใช้ได้ วิธีการเก็บยีสต์ที่เราเปิดใช้งานแล้วนะคะ ให้เราพับปากถุงให้แน่นๆ ไม่ ไม่ให้มีอากาศเข้าเลยนะ พับหลายๆชั้นหลายๆทบอย่างนี้เลยนะคะ กดให้แน่นๆแน่นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาหนังยางรัดไว้ให้แน่นๆเลย นี่ อย่าให้มีอากาศเข้าเลยนะ หลังจากนั้นก็สวมเข้าไปในถุงพลาสติก หรือถุงร้อนเนี่ยอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็รัดยางอีกรอบนึง หลังจากนั้นก็ไปเก็บในตู้เย็นในช่องธรรมดาได้เลยนะคะ การเก็บแบบนี้จะทำให้ยีสต์เนี่ยเก็บไว้ใช้งานได้นานนะคะ ในระหว่างที่เรารอยีสต์นะคะขึ้นฟู เราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งกัน วันนี้เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ตาบัวแดงนะคะ แบบนี้หาซื้อได้ทั่วไป ชั่งน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนะคะ นี่ชั่งมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ หนึ่งช้อนชานะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้แป้ง ออกมาฟูสวย เราก็ร่อนแป้งซะหน่อยนะคะ นี่ เราก็ค่อยๆร่อนลงไปในชามผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ แบบนี้ค่อยๆร่อนไปเรื่อยๆ นี่เห็นไหมคะว่าแป้งข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นกว่าตอนที่เราเพิ่งจะเทออกจากถุงนะ นี่แป้งที่เราร่อนเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีความละเอียดมากขึ้น แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชานะคะ ดูจากช้อนตวงนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ผงฟูหรือว่าเบกกิ้งพาวเดอร์ หนึ่งช้อนชา ต้องปัดปาดหน่อย ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนชา ก็คนให้เข้ากันนะคะ ให้เห็น ตอนนี้ก็ครบเวลา สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาดูยีสต์ของเรากัน โอ้โห ขึ้นฟูมากๆเลยนะคะ ดูจากข้างๆนะคะ นี่จะเห็นชั้นของยีสต์แบบนี้เลยนะคะ แสดงว่ายีสต์ของเราทำงานได้ดีมากๆเลย ก็คนเขาซะหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเทลงไปในส่วนของของแห้งแป้งตะกี้นี้ที่เราผสมเกลือกับผงฟูเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือในการผสมเลยนะคะ อ่า ค่อยๆเทลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้เขาเข้าเข้ากัน มันก็จะติดมือหน่อยนะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งที่เป็นแห้งๆเนี่ยค่ะ จะหมดไป จะเป็นก้อนนะคะ ค่อยๆทำไป เดี๋ยวเรา จะค่อยๆนวดนะคะ ตอนนี้มันจะยังติดมือแบบนี้ เป็นปกติ นวดไปจนกว่าแป้งที่เป็นผงอ่ะ จะเข้ามารวมตัวกัน เริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้นุ่มมือมากเลยนะคะ แป้งมันเริ่มมีความละเอียดมากขึ้น ก็คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราร่อนแป้งตอนที่ก่อนทำด้วยนะ เอาแป้งที่เกาะอยู่มารวมกันให้หมดเลย สังเกตว่าจะเริ่มติดมือน้อยลงแล้ว พอสก่อน พอสก่อน พอนวดจนแป้งที่เป็นผงๆหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็คือด้วยตวงนะ ของบ้านใครมีก็ตวงได้เลย ให้มันได้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ค่อยๆใส่เข้าไป แล้วก็นวด เขาจะเพิ่มความเนียนแล้วก็ความนุ่ม เขาค่อยๆจะดูดซับน้ำมันเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะคล้ายๆกับขั้นตอนการทำโรตีเลยนะ ค่อยๆนวดไปจนมันซึมซับน้ำมันเข้าไปหมดนะคะ พอเรานวดไปสักห้านาทีนะคะ เราจะพบว่าน้ำมันเนี่ยเขาซึมเข้าไปในตัวเนื้อแป้งแล้ว แล้วก็ตรง ก้นภาชนะเนี่ยก็จะเริ่มแบบหนึบๆแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่าใช้ได้แล้ว มีความยืดหยุ่นเป็นเส้นๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็คือใช้ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราจะหาผ้ามาคลุม แล้วก็พักแป้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้แป้งเขาขึ้นฟูก่อน นี่ตอนนี้คือพอแล้วนะคะ ก็ให้เขาเป็นกลมๆหน่อย เดี๋ยวเราพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็พักซาลาเปาไว้ครบชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าแป้งที่เราพักไว้เป็นยังไง แดนโอ้โห ขึ้นฟูมาก ดูนะคะ นี่ดูจากดูจากไซส์ของกะละมังนะ จะเห็นว่า ดูจากไซส์ของกะละมังนะคะ จะเห็นว่า โอ้โห ใหญ่คับมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาไล่ลมออก แล้วก็เอามาแบ่งเป็นลูกๆนะคะ ตอนตอนนี้เราก็จะไล่ลมนะคะ โอ้โห น้องฟูนุ่มมากเลย ก็ นี่ อ่ะ ไล่ลมนะ โอ้โห เนื้อดีมากเลย สวยมาก ยีสต์เราทำงานดีมากเลยนะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบว่า ยาวๆมาอย่างนี้เลยนะคะ สังเกตดูอย่างนี้นะคะ จะเป็นเหมือนตาข่ายตาข่ายแบบนี้ คือเนื้อดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งเป็นลูกๆ ก็ เราจะ เทแป้ง สาลีแบบแห้งลงไปบนพื้นที่ที่เรา จะทำงาน เพื่อจะนวดไล่ลมแล้วก็แบ่งออกเป็น ลูกเล็กๆเล็กๆนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้แป้งมันติดมือเท่าไหร่นะ โอ้โห น่าจะได้หลายลูกมากๆเลย อืม เดี๋ยวก็จะนวดออกมาไล่ลมหน่อยนะคะ เนื้อนุ่มมากค่ะ น้องแบบเนื้อนุ่มมากเลยอ่ะ ก็จับไล่ลมอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะแบ่งออกมา เป็นลูกเล็กๆ ถ้าใครมีที่ตัดก็ตัดได้นะ แต่ว่าของแหม่มก็จะเอามือนี่แหละในการดึงเลย กะดูนะคะ เดี๋ยวจะลองชั่งดู ลูกหนึ่งสักประมาณสี่สิบกรัมนะคะ อันนี้ใหญ่ไปหน่อย สี่สิบ สี่สิบห้ากรัมอะไรอย่างเงี้ย อ่าได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ทำให้เขาเป็นกลมๆ ก็คือจับจากข้างๆเนี่ยยัดเข้าไปตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็คลึงให้เป็นกลมๆนะคะ อย่างนี้ ทำให้ครบหมดนี่เลยนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อน ลูกอย่างนี้แล้วนะคะ นี่ไซส์ประมาณ สี่สิบ กรัมนะ เราก็จะเอามา ทำให้มันเป็นแบนๆเพื่อจะใส่ไส้ ก็เอาไม้นวดแป้งนะคะ กลิ้งเฉพาะขอบข้างๆเนี่ยออกไป ตรงกลางให้หนาหน่อยนะ ตรงกลางไม่ต้องกลิ้งมาก ไม่ต้องนวดมาก ก็คือเพื่อเราจะรองรับไส้นะ เอาเฉพาะขอบๆเนี่ยออกไปอย่างนี้ แค่ประมาณนี้นะ สังเกตว่าตรงกลางจะนูนเป็นไข่ดาวหน่อย ไส้ก็แล้วแต่รสชาติแต่ละคนจะชอบเลยนะคะ อันนี้เขาเป็นสไตล์แบบ หมูแดงไก่แดงนะคะ อันนี้เราใช้ไก่ แล้วก็จับจีบนะคะ ก็ลองดูนะ ที่เราทำนะคะ นี่เราทำเอง ทำกินเอง ก็ยกข้างบนอย่างนี้นะ อาจจะออกมาสวยบ้างไม่สวยบ้างอันนี้ไม่รู้นะคะ ลองดู แล้วก็ปิดปิดเขาหน่อย แล้วก็ตะล่อมตะล่อมจัดรูป เอาไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยออกมาก็แค่นี้เองนะ มันไม่ได้สวยเหมือนที่เขาขายนะ แล้วก็วางรองบนกระดาษไข หรือว่ากระดาษที่เราใช้กับหม้ออบลมร้อนทั่วไปนะคะ วางไว้อย่างนี้เลย ก็เรียงเอาไว้ ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบทุกลูกนะคะ นี้เราทำเองก็จะ ไม่ได้สวยเหมือนร้านนะ แต่เราภูมิใจที่เราทำเอง มันมีความสุขตรงนั้นแหละ โอเค แป้งเรานุ่มมากเลย อ่า ใส่ไส้ ขี้เหร่มาก เดี๋ยวไอ้ว่าจับจีบไม่เป็น ขอไปดูวิธีที่เขาจับจีบอีกสักลูกนะจ๊ะ อ่ะ มาลองอีกสักลูกคราวนี้น่าจะดีขึ้น ทำไปเรื่อยๆมันก็คิดว่าน่าจะสวยขึ้นอะนะ สวยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ สิบกว่าลูกมันต้องออกมาดีสักลูกแหละ สูตรนี้นะคะได้ซาลาเปาทั้งหมดสิบเจ็ดลูกนะ อ้าวอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ่า จีบอย่างนี้เลยละกัน คราวนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้ จีบเลย นิ้วดัน อันนี้เราจีบแบบของเราแล้วนะ อ่า เอาละ แล้วก็บิดบิดตรงนี้หน่อย ตะล่อมตะล่อมมันให้เข้าทรงหน่อยนะคะ แล้วก็วางบนกระดาษไข เอาล่ะ ทำจน พอเราทำครบแล้ว เราก็พักแป้งไว้อีกครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเอาไปนึ่งนะคะ พอเราพักแป้งที่เราใส่ไส้เรียบร้อยแล้ว ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่จะเอาไปนึ่งแล้วนะ ตั้งน้ำให้เดือดๆก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปสักช้อนหนึ่ง เพื่อให้ซาลาเปาที่นึ่งแล้วอ่ะ ขาวขึ้นนะ นี่เป็นเทคนิค อ่ะ เราก็จะวางเรียงเอาไว้ นึ่งรอบแรกสักประมาณสามลูกก่อนนะ สามสี่ลูกประมาณนี้ อ่า ปิดฝานึ่งสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เรานึ่งซาลาเปาครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูกัน อ่า มาดู วืบ อย่าให้น้ำลงไปโดน
ว้าว
เป็นยังไงบ้างหน้าตาซาลาเปาที่เราทำ อาจจะจีบไม่ได้สวยนะคะ แต่โอ้โห ลูกบวมแล้วก็แป้งท่าทางจะนุ่มดีมากเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองออกมาดูผลงานกันนะคะ อ่ะ ขอ เอาพระเอกออกมาดูหน่อยนะคะ ว่าซาลาเปาไส้ไก่แดงที่เราทำไว้ออกมาเป็นยังไง อ่า ดูทุกคน ดูไปพร้อมๆกัน ยืบ โอ้โห นุ่มมากเลยอ่ะ เหมือนซาลาเปาฮ่องกงเลยอ่ะ อืม โอ้โห ดูดี ดูไส้ดี แล้วดูแป้ง ดูแป้ง ขอทดสอบแป้งหน่อย อุ้ยนุ่มมากอะ อุ้ย น่ากินน่ะ ฉ่ำมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้ต้องขอชิมหน่อยแล้วนะคะ อดใจไม่ไหวแล้วว่า ยุ้ย ขอชิมแป้งหน่อย ร้อนมากเลย อืม แป้งนุ่มดีมากเลยทุกคน ไส้เข้มข้น อืม สุดยอดมากอ่ะ อืม ซาลาเปาสูตรนี้แป้งดีมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณ ติ๊กต็อก ของเบลกอบัวนะคะ คุณเบลกอบัว เจ้าของสูตรนี้นะคะ ที่ให้เราทำตาม ถึงจะไม่ได้สวยเท่าต้นฉบับ แต่เราก็ภูมิใจที่ผลงานครั้งแรกออกมาได้ นุ่มนวลขนาดนี้นะคะ นี่ดูดูความแป้งนุ่ม สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวไปกินซาลาเปาอร่อยอร่อยนี่ฝีมือเราเองนะคะ ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็สามารถที่จะทำตามได้ตามสูตรที่แหม่มบอกไว้เลยนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรให้ชิมกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Steve Cool Tour เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้าจ้า บ๊ายบาย